เฮ้ย ไอ้น้อง
รู้จักเดอะฮักยักษ์เขียวไหม
เขียวมาอีกแล้วเหรอ
นี่เขียวอีกแล้ว เขียวเนี่ยมักเหนียวซับใครได้ไปครอบครองช่างน่ารักและนั่งเหนียวหน้ากันเลยดีกว่า
ใช่เหนียวหน้าเลยตอนเนี้ยเหนียวหน้าคู่เลยเนี่ย
เหงื่อมันออกเหงื่อมันออกนี่ครับสีเขียวครับ
อ๋อ
ตอนนี้ครับมีลูกค้าหลายท่านมากโทรหาผมถามหามีสีเขียวไหมผมกล้าพูดเลยนี่เรามี
นี่นี่นี่
นี่รถจอดนะครับเรามีสีเขียวครับ
นี่ นี่ครับผม ด้านนู้นอีกครับเรามีสีเขียว
เรามีสีเขียวครับแล้วก็สีเขียวเนี่ยเป็นสีที่ลูกค้าหลายคนตามหาและเป็นสีที่สวยมากยิ่งโดยเฉพาะผ่านมือการ
ใช่
generation ของพวกเรามิตซู JMC
นิ้วใหญ่จังครับ
พอดีเป็นคนทำงานไงครับ
อ๋อ
ผ่านการ generation จากมิตซู JMC รูปร่างหน้าตาออกมาได้หล่อได้ขนาดนี้
เฮ้ย น้องคันนี้นี่โปรอะไรเนี่ย
ครับผม อันนี้นี่โปรดอกเบี้ย 0%
จริงปะเนี่ย
ใช่
นี่พี่ถามเองจริง
พูดจริงเลยพี่
0% เองแต่งให้แบบนี้เหรอ
ใช่ให้แบบนี้เลย
โอ้โห
คันนี้เนี่ยให้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งด้านหน้าสเกิร์ตด้านข้าง
อ่า อืม
ชุดแต่งด้านหลังหรือเรียกว่าสเกิร์ตรอบคัน
อืม ใช่เขาเรียกคำสุดท้ายแหละถูกต้องแล้ว
เรา <laughs> สเกิร์ตรอบคันนี้เรามีมาให้ลูกค้าหมด
อ่า
เรามีให้เลือกหลายรุ่นมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Nexter Vision Victor Rider
โปสเตอร์
Poster ไม่มี
อ่ะ
แล้วยิ่งโดยเฉพาะนี่โพไซดอน
เฮ้ย เอาอีกแล้วไอ้สามงามมาอีกแล้วเหรอ
สามงามมาอีกแล้วนี่ ลูกค้าไม่เล่นโทนสีแดง
อ่า
ลูกค้าเลยให้ทำตรงนี้เป็นสีบรอนซ์เป็นไงครับ
เนี่ย
ดูสุขุมเลย
ครบทุกแบบเลยนะครับ
ใช่ครับ
อืม
กระจังหน้าขอเน้นเดิมๆโลโก้ตัวข้างหน้าขอไม่ใส่
อืม clean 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 clean
นี่ เลยจัดให้แบบนี้ครับลูกค้าเลยตอบว่าโอ้มิว very good I love you นี
เอ้ย่ ก็คือการไม่ให้เขาอะนะ
ใช่ครับ <laughs> เราให้แต่เขาไม่เอา
อ๋อ
เขาบอกว่าพี่ขอแบบนี้
อ่า
ชุดแต่งเนี่ยเรามีให้เลือกหลายแบบแล้วแต่ตามใจลูกค้าเลย
อืม
และในโปรนี้ไม่ได้หมดแต่เพียงชุดแต่งนะข้างหลังเนี่ยเรามีเซ็นเซอร์ด้วย
ครับ เซนเซอร์
เซ็นเซอร์เนี่ยเราให้3จุด
3 จุด
3จุดคือศาสตร์
เราเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนจุดหนึ่ง
เก็บอันสุดท้ายไว้ทางขวา
เก็บไว้ด้านขวาทุย
เราให้4จุด
อ๋อ
รุ่นมีจอกะระยะ
อืม
เวลาลูกค้าถอยลูกค้าเห็นตัวเลขเขาได้นั่งท่องไงว่า1 2 1 2แบบนี้จะได้ความจำไม่เสื่อม
เกี่ยวไหมเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
มัน1 2 1 2อะไรเนี่ย
1 เมตร 2 เมตรไง
อ๋อ
ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยบอกเป็นตัวเลขเลยนะ
อ่าอ่า
ซึ่งติดอยู่ตรงหลังพวงมาลัยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้มีจออย่างนี้
อ่า อืม
พอเรารู้ปุ๊บว่าเอ้ยอีก1 เมตรถอยได้ก็มั่นใจปลอดภัย
อ่ะถอยเลยถอยแม่มเลย
ถอยอีกถอยอีก
ปุ๊บชนปั๊บ
นั่นแหละอ้าวทำไมไม่บอกมันบอกว่าลืม
ทุยเฮ้ยก็ว่าเราเข้าเรื่องกันดีๆดีกว่า
โอเคเรื่องเซ็นเซอร์เนี่ยเราให้ทั้ง4จุดรุ่นมีจอเขาเรียกว่ารุ่นท็อปเนาะ
อ่ะ อ่า
เพิ่มความปลอดภัยใช่ปะเรายังเพิ่มความ
ใช่ไง
entertain ด้วยนี่ครับจอเพดานด้านหน้า
จอเพดานด้านหน้าจอเพดานเรามาไว้ด้านหน้าแล้วเราจะมองถนนกันยังไงครับ
ขอโทษครับขออีกที
ต่อยนาทีนี้ นี่คลิปที่เท่าไหร่เนี่ยerror แล้วเนี่ย
จอ
อ่า
หน้า
อ่า
Android
อ่า
ขนาด 10 นิ้ว
อ่า
เราติดมาเรียบร้อยแล้ว
โอเค
ซึ่งเจ้าจอหน้าตัวนี้ครับเป็นจอ Android ฮะเราสามารถดูหนังฟังเพลงดู YouTube ดู Netflix ได้
อืม
ไม่ว่ารถเคลื่อนที่เราก็ดูได้ นี่คือเราปลดศักยภาพความสามารถของรถเพิ่มมาให้
ว้าว
และที่สำคัญนะฮะในจอรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่แล้ว เรามีกล้อง 360 องศาติดให้กับรถเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
เจ้ากล้อง 360 องศาเนี่ย4ตัวเนาะมีหน้ามีหลัง
มันก็น่าจะมี4ตัวแหละนะ มันไม่น่าจะมี5-6ตัวหรอก
มีหน้า มีหลังมีซ้ายมีขวา
เออ
บันทึกภาพรอบคันด้วยนะไม่ใช่แค่ให้เห็นภาพรอบคันแต่บันทึกภาพรอบคันด้วย
อ่า อืม
นี่พวกนี้เราถูกใส่มาหมดแล้วนะครับและก็ยังไม่หมดยังรวมถึงจอเพดานกลางรถที่เราติดเพิ่มมาให้ผู้โดยสารแถว 2 และแถว 3 ดูหนังฟังเพลงดู
ครับ
YouTube ดู Netflix เหมือนจอหน้า
นี่มันประโยคค่าเลยนะเนี่ยเป๊ะเลยนะ เอาง่ายคือจอกลางเนี่ยทำจอหน้าเล่นแบบไหนจอกลางเล่นแบบนั้นนะฮะ
ใช่ครับเป็นการขยายให้จอหน้าใหญ่ขึ้นเป็น 14 นิ้วให้ข้างหลัง
เป็น mirror
mirror นั่นแหละครับคือจอเนี้ยเป็นรุ่นใหม่เราทำได้ทั้ง 2 แบบเรียบร้อยแล้ว
อ่า
แล้วก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนะ
อ่ะ
ผม
เอาผม
เป็น VIP ครับ
เป็น VIP อ่า
VIP แบบ 7D
อืม
7D คือมีพรมที่เป็นหนัง
อืม
เลือกสีได้เลยดำได้แดงดำได้ครีมดำได้ส้มส้มได้เงินเขียวได้ฟ้าเลือกเลยครับอันไหนไม่มี
อืม เราไม่มี <laughs> เลือกไปเลยเราไม่มีเรามีแบบเดียว
เราไม่มี เรามีเท่าที่ให้เลือก
อ๋อ
คือเลือกมาเลย
เออ
พรมเนี่ยปูเอาไวนิลวางทับเลย
ครับ
อย่างนี้เลยซึ่งไวนิลเนี่ยเจ็บ
อืม ใช่เรามีน่าเจ็บอยู่
ซึ่งไวนิลเนี่ยทำหน้าที่ดักฝุ่น
อืม
ดักฝุ่นไม่ให้ฝุ่นฟุ้งดังนั้นใครเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยมีตัวนี้ใช้ได้เยี่ยม
เป็นหนักกว่าเดิมแน่นอน
ก็เอาฝุ่นไปเคาะนี่เขาดักมาให้แล้ว
อ๋ออ๋อ อ๋อถ้ามีก็เอาไปทำความสะอาดบ้างนะครับผม
ใช่ครับถูกต้องครับนี่ครับคือ item หลักๆที่เราติดตั้งมาให้ลูกค้า
อือฮึ
ที่เหลือนะครับเป็น item original ครับไม่ว่าจะเป็นคิ้วกันสาด
อืม
ที่อยู่ด้านข้าง
อืม
scuff plate กันรอยท
อืม
ี่อยู่ด้านข้าง <laughs> คล้ายๆกันมีเบ้ามือกันรอยตัวอักษรพวกนี้เราติดมาให้เรียบร้อยแล้วนี่แหละครับอยู่ในโปรดอกเบี้ย
อืม อ่า อ่า
0% แล้วทั้งหมดแต่งมาหน้าตาเขาแบบนี้เลย
นี่เองเพิ่งเริ่มต้นเหรอเนี่ย
ครับผมนี่คือ intro ตอนหัว
intro 5 นาที
มาจะจบแล้ว
เขาปิดคลิปกันหมดแล้ว
จะจบแล้วจะจบแล้ว
ไอ้คันนี้เขาติดอุปกรณ์เพิ่มด้วยนะ
และในคันนี้นะครับลูกค้าได้เลือกโปรนี้มาแล้วและลูกค้าก็รู้สึกว่าเฮ้ยมิวพี่อยากได้ประตูท้ายไฟฟ้า
อืม
ผมก็เลยแนะนำให้เขาติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้ารุ่นกล่องทองหรือพรีเมียมพัท
อ่า
ลูกค้าได้ทำงานอัปเกรดติดตั้งเพิ่มเข้าไป
ครับ
ซึ่งเจ้าประตูท้ายไฟฟ้าหลักการทำงานแบบนี้เลยครับนี่พอเรากดปุ่มปุ๊บประตูท้ายไฟฟ้าค่อยๆขึ้นแบบนี้
อืม
ขึ้นแบบ slow แล้วเราเวลาปิดก็ค่อยๆปิดแบบ slow motion แบบนี้ดังนั้นนะครับนี่คือรุ่นที่พัฒนามาไกลที่สุดในรอบ
อืม
4 ปีแล้วของ Xpander
อืม จะบอกว่า400 ปีก็อะไรอยู่
ทั้งหมดทั้งมวลก็เลยกลายเป็นคันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นสีเขียวบรอนซ์นะครับ ค่าตัวน้องเขาอยู่ที่ 971,000 บาทครับผม กับโปรโมชั่นดาวน์ 25% ดอกเบี้ย 0%และแต่งให้แบบนี้ มีที่มิตซู JMC นะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการรถ HEV รถครอบครัวที่โปรถูกใจ
ครับ
แต่งรถถูกใจ
ครับ
การบริการหลังการขายรับประกันว่าถูกใจ
อ่า
โทรหาพวกเราได้น้อ
เขาจะไม่ซื้อไอ้ตอนถูกใจเนี่ยแหละ
งมิวและโกตินะครับ
ครับผม
บริการทุกท่านแบบพรีเมียม และทุกที่ทุกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นเหนือ
อ่า
ใต้
ไป
ออก
เออ
ตก
อ่ะเราไม่ไปครับเราอยู่โชว์รูม
หรือจะแบบภาค
<laughs> ไปดิเออ
เราไปหมดทุกที่
เออ
บริการถึงหน้าบ้านส่งตรงถึงหน้าบ้าน
ครับผม
แล้วก็เก็บเงินที่หน้าบ้านเลยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทนฟังมันอยู่ตั้งนาน
ไม่เดินไปไหนเลย
คนบ้า intro 5 นาที เขาปิดคลิปตั้งแต่2 นาทีแรกแล้ว